ปลูกกล้วยหอมทองไว้ที่บ้านสักกอ เป็นทั้งผลไม้บำรุงสุขภาพ และพืชเศรษฐกิจทำเงิน 1. ได้ผลไม้เกรดส่งออก สร้างรายได้ กล้วยหอมทองคือราชาแห่งกล้วยส่งออกของไทย เป็นที่ต้องการสูงมากในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่นและจีน ทำให้มีราคาดีและมั่นคง การปลูกไว้ทานเองในบ้าน เหลือก็สามารถขายเป็นรายได้เสริม หรือรายได้หลักได้เป็นอย่างดี 2. ได้ทานกล้วยหอมรสชาติดีที่สุด กล้วยหอมทองมีจุดเด่นที่รสชาติหวานกำลังดี เนื้อสัมผัสเนียนนุ่ม และที่สำคัญคือ มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ที่กล้วยชนิดอื่นไม่มี ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของคนทุกเพศทุกวัย 3. ได้แหล่งสารอาหารสำคัญต่อร่างกาย กล้วยหอมทองเป็นแหล่งของโพแทสเซียมและวิตามิน B6 นอกจากนี้ยังมีสารทริปโตแฟน และเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารสูง 4. ได้ประโยชน์จากภูมิปัญญาโบราณ ไม่ใช่แค่ผลสุกที่ทานได้ แต่ตามตำราโบราณยังมีการนำกล้วยดิบไปฝานบางๆ แล้วตากแห้งบดเป็นผงเพื่อใช้ประโยชน์ ส่วนเปลือกกล้วยหอมก็สามารถนำไปหมักทำปุ๋ยชีวภาพเพื่อบำรุงต้นไม้ได้ดีเยี่ยม 5. ได้วัตถุดิบทำขนมและเครื่องดื่มชั้นเลิศ ด้วยความหอมหวานและเนื้อที่เนียนนุ่ม ทำให้กล้วยหอมทองเป็นวัตถุดิบอันดับหนึ่งในการทำขนมอบยอดนิยมอย่างเค้กกล้วยหอม ทำบานอฟฟี่พาย หรือนำไปปั่นเป็นสมูทตี้ก็อร่อย หากคุณสนใจอยากปลูกกล้วยหอมทอง เราแนะนำหน่อกล้วยหอมทองแท้ไว้ในตะกร้าแล้ว เป็นหน่อพันธุ์แท้จากสวนที่สมบูรณ์แข็งแรง ปลอดโรค ปลูกประมาณ 8-10 เดือนก็เริ่มให้เครือ ปลูกวันนี้อีก 8 เดือนได้ตัดกล้วยไว้ทาน และสามารถขายสร้างรายได้